ทั่วโลกเองคาดหวังว่าเศรษฐกิจจีนดีขึ้น หลายประเทศก็จะดีขึ้นด้วย มันเป็นไปอย่างที่อาจารย์คาดคิดไหมครับ
ค่ะไม่ใช่ดิฉันคาดคิดอย่างเดียวนะโลกทั้งใบ
ครับ ใช่ครับ
มองว่าเขาใช้คำว่าจีนเป็น the แบก
The แบก
แบก
แบกไว้เลยนะ
โลกทั้งใบไว้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั่วโลกมีความคาดหวังกับจีน
ครับ อือฮึ
จีนเขาจะมียุทธศาสตร์ที่เรียกว่าเศรษฐกิจวงจรคู่ คือตัวจีนเองเนี่ย
ครับอืม
ลดการพึ่งพาโลก
อ๋อครับ
แต่จะดึงให้โลกพึ่งพาจีน
อ่า
ลีกอาชีพที่จีนเนี่ยเขาจะไม่เคยซื้อคนไทยเลยอะค่ะกิฟก็จะเป็นคนแรกที่เล่นลีกในจีนดิวิชั่น1นะคะ
แล้วถ้าเทียบกับเมืองไทยล่ะคะการอัดฉีดหรือว่าดูแลเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ต่างกันเยอะค่ะ
อืม
คือของจีนเขามีงบประมาณมาให้บริหารจัดการ แล้วก็เหมือนกับสนับสนุนในระบบในตั้งแต่รากหญ้าขึ้นมาเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะมีทรัพยากรขึ้นมาต่อยอดในทีมชาติ แต่บ้านเรามันยังเป็นแบบ ต้องเก่งขึ้นมาก่อนถึงจะมาได้งบประมาณนะครับ
จับจ้องมองจีน ทุกวันเสาร์ 14:45 น.ทางเนชั่นทีวี 22